สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมคิโมจังนะฮะวันนี้ก็กลับมาตามคำเรียกร้องนะฮะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะฮะพอดีผมข้ามไปก็คือไม่ได้ทำ ทีมฟาร์ม 93 กับ 11 ให้ดูนะฮะเพราะว่ามันไปคล้ายๆกับคลิป ของบางท่านนะฮะ ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะหาว่า copy หรือเปล่านะฮะเพราะว่าทีมใช้ทีมเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเรามาลงลึกรายละเอียดให้แล้วกันไหนๆขอมาเราก็จัดให้นะครับ เป็นทีมฟาร์ม 93 กับ 11 อเนกประสงค์นะฮะ ก็คือทีมเดียวไปได้2 map เลยนะ ซึ่งหลังๆเนี่ย ทีมนี้ผมก็ใช้ลง dungeon รายวันทุกสิ่งทุกอย่างนะ ใช้ทีมเดียวก็คือ จบเลย นะฮะ skill ที่ใช้ผมใช้เหมือน arena นะครับ หัวเซตเป็นโจมหรือเลือดก็ได้นะครับ หน้าแรกดังนี้นะครับ หน้า2นะฮะ หน้า2ก็เอาลงให้หมดนะครับ เน้นตีแรงๆครับ คือใช้ skill นี้ตลอดนะฮะ แล้วก็ทีมประมาณนี้นะครับผม ก็จะอิงจาก arena เป็นหลักนะครับ ตัว ละครที่สำคัญที่สุดคือแบ็กโลนะฮะ เป็นของ speed นะฮะ speed เท่าไหร่ก็ได้ 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ damage เยอะหน่อยก็ดีเกาะเป็น 2 เคาน์เตอร์นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันจะมีผลยังไงบ้างนะครับ หน้าที่อื่นๆครับไอรีนเอามา boost damage ด้วย passive การเพิ่มโจมตี 60% นะฮะ S นะฮะ เพิ่ม damage นะครับ เพิ่มความเสียหาย 50% แล้วก็ลด def 50% นะสไปแน่นอนเอามากันสถานะนะครับ เพราะว่าตาม dungeon รายวันต่างๆนะรวมไปถึงด่านที่เราจะไปลุยเนี่ย บางทีมันจะมีสถานะนะฮะ การใส่สไปไปก็ชัวร์นะฮะ การเพิ่ม critical เป็นของแถมนะฮะ
Enlightenment comes from within.
ยูจีนครับ บางทีเราต้องใช้ skill การเพิ่ม cooldown 5 เป้านะฮะในการลง dungeon นะฮะ รวมถึงเอาไปลดบล็อกนะฮะทำให้ไม่ติดบล็อกนะครับ damage ก็จะเข้าแรงขึ้นนะฮะ ก็หลักๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู ด่าน 11 สัก 3 รอบนะฮะ ก็คือผมจะไม่เน้นว่าไวที่สุดนะ เพราะว่าผม เชื่อว่าการใช้กุญแจเยอะๆอย่างนี้เนี่ย เอาสัก ไม่เกิน 1 นาที ผมว่าก็โอเคแล้ว เพราะคงไม่มีกุญแจ infinity กันนะฮะ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยแล้วกันนะฮะ skill ก็เหมือนเมื่อกี้นะฮะที่บอกนะฮะ หัวเป็นโจมเป็นเลือดได้หมดนะฮะ อาจจะเซตมังกรไว้แล้วก็เป็นหัวโจมที่จะเปลี่ยนนะฮะ ทีมตามนี้เลยนะครับ ไปลุยกันครับผม ผมจะปิด skill auto นะครับ สำหรับ 11 เนี่ย skill แรกเป็นแบ็กโรดบนนะฮะ เพราะว่ามันจะออกยิงฟรีประมาณ 2 ตัวอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นการเป่า 3 เป้าเนี่ยจบนะฮะ ไปแล้ว wave แรกนะฮะ wave 2เป็น S นะฮะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้นะครับ 1 2 3 นะฮะ ง่ายๆครับ 11 นี่ง่ายๆนะ เอาสัก 3 รอบนะครับ ก็จะใช้เป็นทีมนี้เป็นหลักเลยนะฮะ ฟาร์มหาประดับนะฮะแต่ว่าทุนไม่หนาอย่าไปฟาร์มเลยมันตก4ดาวแล้วยากมากนะพวกประดับสถานะ5ดาว6ดาวผมไม่ต่ำกว่า 2-3 พันแจหรือผมซวยไม่รู้ ไม่เคยตกเลยนะครับ เนี่ยฮะจะสังเกตได้ว่าต่อให้เราโดน skill เร่ง cooldown นะฮะเพิ่ม cooldown มา ตัวของแบ็กโรดก็จะเคาน์เตอร์กลับไปนะฮะซึ่งเอสเร่ง turn ไปแล้วเอามาตามหมดก็จะตายพอดีนะจะอยู่ประมาณ40กว่าวิเนี่ยนะฮะ ไปลองต่อรอบ2ครับ ราคาคุยหรือเปล่า นะฮะมั่วหรือไม่นะฮะ สามารถ set auto ของทางเกมได้เลยนะฮะก็ wave แรกก็เป็น skill บนนะปิด auto ปิด skill อัตโนมัติไปนะฮะ wave 2ก็ตามนี้ฮะ3 skill นะฮะ เผื่อบางทีมันติดบล็อกเนี่ย skill ที่2ของทางด้านแบ็กโรสเนี่ยมันไม่ตายก็ซ้ำเอสไปเลยนะ เร่ง turn เพราะว่ายูจีมีอมตะนะฮะ ปั๊บพออย่างนี้นะ skill ต่อไปจะเป็นยูจีนยิงมาก็เถอะนะฮะ อันนี้คือยิงทะลุ buff ไม่เป็นไรเราออก skill ไปก็ตายพอดีแต่ถ้ากรณีมันออก skill เพิ่ม cooldown ใส่เราเนี่ย นะฮะต่อให้เราออก skill ไม่ได้แบ็กโลก็จะออกไปเคาน์เตอร์ตายพอดีอยู่ดีนะฮะ40กว่าวินะฮะ แต่มันจะออกทองเยอะเด็จานเนี้ย
Enlightenment comes from within.
ซึ่งล้นแล้วล้นอีกมีจริงๆน่าจะ20ล้านแล้วหรือเปล่า มันดูไม่ได้อะเกิน9ล้านมันก็นั่นแหละ ไม่ให้ดูแล้วนะ โอเคฮะรอบ3นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อ93นะถามว่าการฟาร์ม ด่าน9เนี่ยฮะหาเพชรหา อัญมณีนะฮะ ทำไมต้อง93 93ขึ้นไปมัน drop ลิโป้ครับแต่มันไม่มีลิโป้แต่มัน drop นะ ถ้า94 95มันจะโหดไปนะฮะ แล้วก็ถ้าด่าน9ธรรมดามันก็โหดแต่ถ้าโดนอย่างนี้ก่อนก็จะช้าหน่อยนะรอไปนะฮะ15วินะฮะ อันนี้คือ step ที่แย่ที่สุดคือเปิดมา UG มันออก skill นะฮะ ก็รอไปหน่อยละกัน นี่คือแย่สุดถ้าเมื่อกี้ปกติก็คือ40กว่าวิตลอดนะฮะ คือฟาร์มเพชรเพลินๆนะฮะ เผื่อได้ลิปโป้มาก็เฮไม่ได้ก็ขำๆไปนะ การฟาร์มด่าน93น่าจะดีกว่าไปฟาร์ม9ต้นๆนะฮะถ้าทีมใครไหวจัดประมาณนี้ได้ก็จัดมาเลยนะ สำคัญตรงแบ็กโรดของ2 speed นะฮะแล้วก็ damage ถึงนิดนึงนะฮะ แล้วก็เกาะ2เคาน์เตอร์นะ2เลือดจะไม่ work เท่าไหร่มันไม่เคาน์เตอร์นะโอเคไปต่อกันไม่ต้องเสียเวลามากมายไป93นะฮะทีมอเนกประสงค์ เติมแจแป๊บนึงนะฮะ
Don't forget to collect them before they expire.
แป๊บนะครับพี่น้อง โอเค ไป3รอบ 93 นะฮะ 93 จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ skill เหมือนเดิมนะฮะ ใช้เหมือนเดิมเป๊ะเลยกับเมื่อกี้ตัวเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ ทีมอเนกประสงค์ผมเลยนะฮะ เราใช้เป็น S12 นะฮะ S บนล่างนะฮะ ถามว่า3เป้าทำไมใช้ S บนล่าง คำตอบมันจะอยู่ที่ wave 2ครับ เพราะว่า wave 2มันก็ค่อนข้างถึกนิดนึงนะฮะ ถ้าเราไปใช้ skill แบ็กโรสไปแล้วเนี่ย ด้วยความที่แบ็กโรสเป็น damage หลังเนี่ย มาใช้ wave แรก wave 2เราจะไม่มีตัวแรงๆนะฮะ wave 2เราก็กดอย่างนี้เลยครับ คอยดูไปแล้วกันนะฮะ เพราะว่าบางทีมันกันครั้งเนี่ย เราก็ใช้อันนี้เพิ่ม cooldown ไว้ด้วย แล้วก็ลดกันครั้งไปนะครับ รวดเดียวฮะ two in one โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไล่เป่านะฮะ ก็ไม่เกินนาทีนะครับ ด่านนี้นะครับ เพราะมันจะค่อนข้างถึกนะฮะสำหรับ wave 2นะฮะ ดังนั้นเราจะใช้การปั่น3กับ2เป้านะฮะ กับการออก speed ช่วยนะฮะ ถ้า 93 เนี่ยเป็นตัว speed เยอะหน่อยก็ดีนะ อันนี้ลองกรณีว่าเราปล่อย auto นะ ว่า skill เราหมดแค่นี้นะฮะ เราก็ปั่นไปเรื่อยๆนะ อันนี้หลุดมานาทีกว่านะฮะ ก็มีบ้างนะสำหรับ 93 เนี่ย ทีมติดบล็อกบ้างอะไรบ้างนะ โอเคฮะ 1 นาที 15 วินะฮะ ไปลองกันสัก3รอบแล้วกัน ปรากฏแม่งหลุด1 นาที3รอบเยี่ยโม้ซะเยอะ <laughs> นะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ไปรอบ2ฮะ เหมือนเดิมฮะ 1-2 ฮะ set auto ของเกมได้เหมือนกันเลยนะฮะ บางคนก็วางมือถือไว้แล้วก็เซตไว้ยาวๆนะ กดไปสัก110แจแล้วก็ฟาร์มไปนะ ผมว่ารูบี้เนี่ยมันมีประโยชน์สุดคือเอาการมาฟาร์มนะ เปิดการ์ดมันหวังอะไรยากครับ ลมๆแรงๆนะฮะ ฟาร์มนี่ได้การ์ดได้เพชรได้ประดับอะไรเงี้ย ผมว่าดี ตอนนี้เวลก็ 86 แล้วนะฮะ ปั๊มเวลกันด้วยนะครับ เผื่อ skill หน้าสุดท้ายนะฮะ skill ยาวถึงเวล 110 มันเข้านะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าเปิดนะ เปิดที่เป็นพันนะครับ 1 skill เนี่ย เวลเยอะได้เปรียบนะฮะ ทุก 5 เวลมันจะเปิดฟรีนะฮะ เมื่อเกิน 80 มา 85 90 95 100 110 อะไรเงี้ยฮะ ไม่งั้นถ้าเกิดคุณเวล 70 กว่า คุณจ่ายเปิดหมดเลย อ้วกนะฮะ เอารูวี่เปิดหมดเนี่ย 3-4 พัน 4-5 พันได้มั้ง ไม่ได้คำนวณนะครับ ประมาณนั้น นี่นะ อยู่1 นาทีนะฮะ ไม่หลุด โอเค ไปดูกันรอบสุดท้ายครับ คือที่คิดทำคลิปนี้ช้าหน่อยเพราะว่า คิดว่ารู้กันหมดแล้วอะไรเงี้ย แต่มันก็มีบางคนที่แบบว่าอยากให้ทำนะ โอเคฮะ จัดให้ครับ กลัวทำอะไรที่รู้ไปแล้ว เดี๋ยวมาบอกว่า เอ๊ะ พี่คีโมจังตันแล้วหรออะไรเงี้ย นะฮะ จริงไม่ตันนะฮะ แต่ว่าก็เราไม่รู้อะเนาะ อย่างซับ 7,000 เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าใครชอบอะไร บ้างนะฮะ ก็เอาใจประมาณหนึ่งแล้วกัน นะ
Assassin time.
ว่าขนาด skill ของตัวหลังเนี่ยมันยังเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเลย นะฮะดังนั้นต้องเก็บ skill แบ็กโรดไว้ใช้ตัวหลังนะ จะเอาตัว5เป้ามายิง wave 2ผมว่าไม่ตายอ่ะ
Assassin
ตายยากมาก ถ้า93เนี่ยนะมันหนาหน่อย นี้จะหลุด1 นาทีไปหน่อยนะ เวลาอยู่ประมาณนี้ครับนาทีต้นๆ50 กว่าวิอะไรเงี้ย โอเคนะครับนี่ก็รอบสุดท้าย ก็ไม่ตกหาเลยนะตกแต่เงินนะ เว้ย โอเคนะฮะจบไปนะฮะสำหรับการรีวิวการฟาร์มด่าน 93 กับ 11 นะฮะด้วยทีมอเนกประสงค์นะฮะ ทีมนี้ลง dungeon ได้หมดทุกวันเลยนะที่ผมลงนะฮะเพราะ dungeon เดี๋ยวนี้มันง่ายนะฮะ โอเคจบกันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะฮะใครต้องการคลิปอะไรนะฮะ คลิปเด็ดๆสาวอ้อไม่ต้องขอนะผมไม่มีนะครับ ก็คลิปเกี่ยวกับเกม Seven Knights นะฮะอยากได้อะไรลองเสนอมานะครับแล้วเดี๋ยวมีเวลาว่างจะจัดการให้นะครับ ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์แฟนเพจโอ้เยอะแยะนะฮะ เป็นช่องทางการสนับสนุนเยอะแยะยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้นะฮะวันนี้ก็ขาดอีกประมาณ7 Subscribe นะฮะจะครบ 7,000 นะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะฮะก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะฮะในวันนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาไปก่อนครับผมคิโมจังนะฮะสวัสดีครับ